เผาขยะในรีสอร์ทอย่างไรไม่ให้ถูกร้องเรียนมารับชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูการเผาขยะในรีสอร์ทที่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายกันนะคะรีสอร์ทที่เราจะนำเตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชไปส่งในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าภูฟ้าวารีรีสอร์ทเชียงรายนะคะหากใครที่เคยมาจังหวัดเชียงรายก็จะทราบนะคะว่ารีสอร์ทนี้ตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะเป็นรีสอร์ทที่มีพื้นที่กว้างขวางมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทก็สวยงามมากๆเลย หากใครที่มีโอกาสมาแวะเที่ยวที่เชียงราย ภูฟ้าวารีรีสอร์ทก็ น่าสนใจนะคะ เชิญชวนมาพักที่นี่ได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่น่าพักน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว สำหรับการเผาขยะในครั้งนี้นะคะ ขยะในรีสอร์ทส่วนใหญ่จะเป็นขยะจำพวกใบไม้กิ่งไม้ แล้วก็มีขยะพลาสติกบ้างนะคะ หากสังเกตให้ดีรีสอร์ทตรงนี้นะคะ จะอยู่แวดล้อมด้วยชุมชน ถ้าเกิดว่ามีการเผาขยะกับพื้นก็อาจจะถูกร้องเรียนโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายก็อาจจะค่อนข้างจะรุนแรงโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ว่าเผาขยะในรีสอร์ทอย่างไรไม่ให้ถูกร้องเรียน สิ่งที่สำคัญประการแรกก็คือในเรื่องของการเลือกประเภทของเตาเผาขยะที่ได้มาตรฐาน เตาเผาขยะที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูวิธีการเผาขยะในรีสอร์ทในครั้งนี้ ออกแบบโดยช่างขุนเดช เตาเผารุ่นนี้เป็นรุ่น M-Star นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมในขณะนี้มากๆเลยนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาท่านผู้ชมสามารถหาดูได้นะคะว่าประสิทธิภาพของเตาเผาขยะรุ่น M-Star มีประสิทธิภาพในการเผาเป็นยังไงนะคะ สามารถติดตามได้จากช่อง YouTube ขุนเดชเตาเผาขยะไร้ควันนะคะ มารับชมกันเลยค่ะว่ามีการเผาขยะอย่างไรที่จะไม่ให้ถูกร้องเรียน สิ่งที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการติดตั้งเตาเผา นั่นก็คือควรจะติดตั้งเตาเผาบริเวณที่โล่งกว้าง มีอากาศถ่ายเทที่สะดวก ควรจะหาอิฐบล็อกสักสองก้อนนะคะ ในเรื่องของการวางช่วยในเรื่องของความมั่นคงของการวางตัวเตา และก็ในเรื่องของการเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้กับตัวเตาเพื่อให้อากาศภายในเตา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับอุปกรณ์ภายในตัวเตาเผา เตาเผาไร้ควันขุนเดชนะคะ จะมีตะแกรงหรือว่าบริเวณที่ใส่ขยะนะคะ สามารถที่จะถอดประกอบได้ ก่อนที่จะติดตั้งตัวเตาเผาขยะนะคะ ก็จะมีการใส่ ตัวตะแกรงลงไปเป็นอันดับแรก จากนั้นนะคะก็จะมีการใส่กิ่งไม้ท่อนไม้หรือว่าฟืนลงไปเพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้กับการเผาไหม้นะคะ ซึ่งเตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชจะเป็นระบบธรรมชาติที่ไม่ใช้เชื้อเพลิงอื่นนะคะ นอกจากฟืนหรือว่าถ่านหรือว่ากิ่งไม้ ซึ่งก็จะเป็นการประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเชื้อเพลิงได้มากทีเดียว หลังจากที่เราใส่ฟืนหรือว่ากิ่งไม้เข้าไปบริเวณตะแกรง จากนั้นก็จะใส่ขยะที่เตรียมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้กิ่งไม้หรือว่าพลาสติกที่ต้องการเผา จากนั้นทำการจุดไฟบริเวณช่องเทขยะ บริเวณที่จุดไฟก็มีความสำคัญนะคะ ท่านผู้ชมต้องสังเกตให้ดีว่าช่างขุนเดชจะมีการจุดไฟบริเวณกล่องเชื้อเพลิงบริเวณที่มีขยะ ถ้าเกิดว่าเราจุดไฟผิดที่นะคะ ลูกค้าบางรายอาจจะมีการจุดไฟบริเวณด้านใต้ของเตาเผา อันนี้ก็จะทำให้เกิดควันได้เยอะนะคะ อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยว่าเตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชสามารถบรรจุขยะในครั้งแรกประมาณกี่กิโล สำหรับเตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชรุ่น M-Star รุ่นนี้นะคะ ครั้งแรกสามารถบรรจุขยะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม หรือแล้วแต่ชนิดของขยะอีกทีนะคะ หลังจากที่มีการจุดไฟ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าจะอาจจะมีควันเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะ ทั้งนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าการเผาการเผายังไม่สมบูรณ์ มีความร้อนภายในเตาที่ค่อนข้างเยอะกลิ่นและควันก็จะลดลงเองนะคะ ก่อนที่จะทำการปิดประตูบริเวณช่องเทขยะ เราก็ควรจะรอให้มีการติดของไฟบริเวณกล่องเชื้อเพลิงให้เรียบร้อยก่อน ทั้งนี้เพื่อเพิ่มปริมาณของออกซิเจน ถ้าเกิดว่าไฟในเตามีการลุกไหม้อย่างดีแล้ว ท่านผู้ชมหรือว่าผู้ใช้สามารถทยอยใส่ขยะที่เหลือได้เลยนะคะ การใช้เตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชรุ่น M-Star เป็นการใช้เตาเผาที่ง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนำไปใช้ทางร้านก็จะมีคู่มือพร้อมคลิปวิดีโอสาธิตการใช้ให้เพื่อจะได้ใช้ได้ง่ายและก็ถูกต้อง เตาเผารุ่นนี้มีการเผาค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ควันก็น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถที่จะนำไปใช้ในหน่วยงานหรือว่าในครัวเรือนของท่านได้ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของการกำจัดขยะ หรือว่าต้องการสอบถามในเรื่องของวิธีการทำเตาเผาขยะไร้ควัน ท่านผู้ชมสามารถสอบถามมาได้นะคะ ที่ร้านขุนเดชการช่าง อยู่ที่จังหวัดเชียงราย ตามเบอร์โทรมือถือที่ให้ และก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ การเผาขยะในรีสอร์ทเป็นเรื่องที่ง่าย หากมีการใช้อุปกรณ์ในการเผาที่เหมาะสม และมีวิธีการเผาที่ถูกต้อง ก็จะไม่เกิดควันและกลิ่น การร้องเรียนก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอในครั้งนี้ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ